หลวงท่านประธาน ทำไมท่านมาสายจัง ท่านขี้แตกอยู่เหรอ อ๋อ รีบมาเลยท่าน ทุกคนองค์ประชุมพร้อมแล้ว หรือจะให้เราเริ่มงานก่อนหรืออะไรยังไง โอเค โอเค โอเคครับ โอเคครับท่าน ครับ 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 ประชุมครับ
ฮัลโหลครับ อะลัยกุมสลาม อ๋อ กำลังไปครับผม สักครู่นะฮะ
นี่คือเอกสารการประชุมนะครับ ทุกคนลองดูแล้วก็ตรวจสอบไปก่อนนะครับ ระหว่างที่ประธานยังไม่มา เพราะว่าประธานไม่รู้มีเหตุอันใด โทรไปแล้วเมื่อกี้ ทุกคนคิดว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ย มันน่าสนใจไหมครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูประธานอีกที
ท่านประธานมาแล้วครับ
อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เชิญนั่งครับ เชิญนั่งครับ ครับ
สบายดีนะครับท่านประธาน
สบายดีครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ทุกคนเป็นไงบ้างครับ กินข้าวกันมาหรือยังครับ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เรามาเริ่มประชุมกันนะ ผมขอ
วาระการประชุมนี่ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
วะอะลัยกุมุสสลาม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. นะครับ วาระการประชุมของเรานะครับ วันนี้ เราเริ่มกันที่อะไรครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ
วาระการประชุมของเราในวันนี้นั้น เราจะมาพูดถึงมุสลิมในสังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งเราได้ยื่นเรซูเม่หรืออะไรก็แล้วแต่ไปให้ทุกคนแล้วครับ ว่าเรานั้นจะทำโครงการ โครงการอะไรครับ คุณซากิด
ท่านประธานที่เคารพครับ และทุกคนที่เป็นเกียรตินะครับเนาะ โครงการที่ชื่อว่าโครงการมุสลิมกับสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร ทุกคนออกความเห็นครับ
ผมขอถามนิดนึงนะครับผม ในวัฒนธรรมที่ท่านได้กล่าวมาเนี่ย แนวโน้มจะเป็นแบบไหนครับ ในการที่จะอยู่ร่วมกันเนี่ย อยู่ร่วมกันได้ไหม หรือว่ายังไงเอ่ย หรือว่ายกตัวอย่างในจังหวัดไหนบ้างครับ ที่ว่าจะให้กระชับมิตร หรือว่าเป็นพหุวัฒนธรรมครับผม
ขอส่งเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ มีความเห็นอื่นๆไหมครับ
ผมครับ มีความเห็นว่า การที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างเป็นพหุวัฒนธรรมครับ เราต้องเข้าใจกันครับ เราต้องไม่เลือกปฏิบัติกันครับ ครับ
แล้วมันจะเป็นไปในทางไหนครับ ผมขอเหตุผลหน่อยครับผม
คิดว่าเราต้องมีการปรองดองกันครับ เราต้องมีการเข้าใจมาก เข้าถึงอัตลักษณ์ของเขา ไม่ไปยุ่งไม่เกี่ยวก่ายกับเขาครับ ครับ
มีความคิดเห็นเป็นอื่นไหมครับ
ในเมื่อไม่มีความคิดเห็นเป็นอื่นแล้ว ก็ต้องให้ท่านประธานนั้นได้กล่าวเหตุผลและก็จุดประสงค์ในการทำในครั้งนี้ว่ามันจะประสบความสำเร็จไปได้ในทางทิศทางใด
ครับ ผมก็ได้ฟังทุกคนเสนอความคิดเห็นมากันหลายอย่าง ก็พื้นที่ที่เราตั้งเป้าหมายก็คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็คือเราอยากเห็นสันติภาพ พหุวัฒนธรรมที่นั่น ทุกคนลงมติกันนะครับ ทุกคนเห็นด้วยกับที่ผมพูดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับ เห็นด้วย โอเค ยกมือลงได้เลยครับ ครับ ยกมือลงครับ ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่พวกเราชาวเราเนี่ยจะทำโครงการดีๆ เป็นโครงการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการมองเล็งเห็นถึงสังคมพหุวัฒนธรรมที่เราอยู่ด้วยกันปรองดองซึ่งกันและกันอยู่อย่างมีความสุขนะครับผม แล้วการที่เราจะทำโครงการนี้เนี่ย เราได้คอนแทคกับใครไว้ไหมครับ
กศน. ครับ
ผมขอเสนอเพิ่มนะครับ เป็น สสม นะครับ
มี กศน. นะครับ แล้วก็ สสม. นะครับผม มีใครเสนอ
ผมขอเสนอด้วยครับ
ครับผม
ขอเป็น สสส แล้วกันครับผม
สสส
ใช่ครับ เพื่อที่จะระดมทุนมาในการปรองดองในครั้งนี้เป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ เห็นด้วยไหมครับผม
เห็นด้วย
ครับ
เห็นด้วยครับ
ทั้ง สสส สสม แล้วก็ กศน. นะครับ เห็นด้วยกับทุกองค์กรที่ทุกท่านเสนอมานะครับ ถือว่าเราตั้งเจตนาที่ดีในการที่จะทำโครงการที่ดี ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือพวกเราในการทำโครงการครั้งนี้
อามีน
อามีน ยา ทำความเคารพท่านประธานครับผม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เฮ้ย
มีพูดเรื่องแชร์
จะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็ง และความศรัทธา ถึงแม้เวลาจะนานเพียงใด เราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่